เอาละมันถึงเวลาแล้วที่เราสองคนจะมาหยุดแกเจ้าหงอคง
หยุดฉันอย่างนั้นเหรอคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะไอ้พวกเทพกระจอก
เฮ้ยเจ้าบังอาจด่าพวกเราเลยเหรอพวกเราเป็นถึงกับเทพเต๋าเลยนะเฟ้ย
อาจารย์ของพวกแกน่ะเป็นถึงกระทั่งลูกน้องฉันฉันตบหัวเล่นยังได้เลย
เฮ้ยนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเฟ้ยเอาปิ้งจัดการมัน
ได้เลยถ้าแกอยากเจอกับฉันก็ได้ อืมไปแล้วอย่าโอ้ย
เออโอ้ยนาจาจับตัวมันเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูจับมันไม่ได้แล้วโอ้โห
ใช้น้ำแข็งหยุดมันสิเอาปิ้งโอ้ยจะโอ้ย
ตาย มันฆ่าได้ไงวะเนี่ยสองตัวตัวกระโดดทั้งนั้น นาจากัเอาปิงยังแพ้แหมก็บอกแล้วว่าฉันมันสุดยอดรู้จักป้า Sun Wukong เนี่ยเดี๋ยวก็เอากระบอกฟาดหัวแม่งเลยนะครับ
วันนี้ครับในช่วงนี้โปรก็กลับมาดูเกมแทบจะได้กินไปต่อเดี๋ยวผมชอบเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่น Sun Wukong กันนะครับหรือว่าเออเทพมังกี้คิงนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่า Sun Wukong เนี่ยเป็นเออเป็นตัวละครที่โหดมากนะครับของประเทศจีนนะครับนะเป็นแบบโอ้โหสุดยอดของลิงมหาปรัยสุดโหดนะครับนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีสร้างกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่นกันเนาะนะครับมาดูกันนะครับว่าผมให้ความสามารถอะไรมันบ้างนะครับสำหรับตอนสร้างอ่าเอาละสำหรับ Sun Wukong ตัวนี้นะครับนะชุดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนะใครอยากได้ชุดนี้หรือว่าอยากเล่นตัวนี้นะครับเดี๋ยว search ไปเลยนะครับ Monkey King นะครับนะแล้วผมก็จะเขียนว่า เอ เจ พี นะครับนะ เอ เจ พี ชื่อย่อช่องผมนะครับนี่ของ A J Pro นะครับนะเออสร้างไว้นะครับอ่ะแล้วต่อมานะครับมาดูที่ความสามารถความสามารถเดี๋ยวผมจะให้กระบองมันถือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอีกข้างหนึ่งเป็นแบบว่าใช้พลังของซูเปอร์ชาวนาเวลามันบินไงหงอคงมันบินได้ใช่ไหมล่ะนะครับนะเออก็นั่นแหละแล้วก็เออความสามารถนะครับนะความสามารถพิเศษผมจะเอาไอ้ตัวนี้เอาไว้ยึดนะครับยึดศัตรูไว้นะครับเป็นหนามทิ่มแทงขึ้นมาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหงอคงต้องแยกร่างได้นะครับเพราะผมเอามาถึงสามขั้นเลยนะครับสำหรับแยกร่างนะครับนะเออแล้วก็สามารถบิงได้นะครับวาร์ปไปด้านหลังได้นะครับเป็น assassin นะฮะเออแล้วก็โกดนะครับเอาโกดมาแล้วก็ป้องกันระดับหนึ่งแล้วก็เตะเท้าไฟหมัดเท้าไฟอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็พุ่งชนแบบแมมมอสนะครับประมาณนี้แล้วก็สามารถเรียกธนูออกมาจากบนฟ้ามายิงได้นะครับเออนะครับซึ่งหงอคงก็จะมีพลังประมาณนี้แหละนะครับนะแล้วก็ความสามารถทางกายภาพเนี่ยผมจะเอาเลือดหงอคงประมาณสักแสนหนึ่งเลยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าหงอคงเนี่ยโหดกว่านาจาแล้วก็เอาปิงด้วยนะถ้าดูจากประวัตินะครับนะโหดกว่ามากเลยนะครับตบเหมือนเด็กเลยนะฮะ <laughs> แล้วต่อมาไซส์ก็ปกตินะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับตัวใหญ่อยู่นะครับแล้วก็เอ่อน้ำหนักหนึ่งร้อย speed สิบนะครับความเร็วในการตีสิบนะครับนะพวกนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ผมได้เอาพลังของซูเปอร์ชาวนาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพุ่งตรงแบบตามสไตล์มันนะครับแล้วก็ damage ตีเป็นพันเลยนะครับผมบอกเลยตัวนี้โหดมากอ่าแต่งอคงเนี่ยมันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับสำหรับงอคงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะสร้างอ่าคล้ายๆว่าจะทำไงล่ะให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมนะก็คือผมจะทำให้ไอ้งอคงตัวตัวหลักตะกี้นะครับมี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 แบบกระบองแบบแยกร่างออกมาช่วยนะครับเอออยู่อยู่ด้านหลังอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่รู้ผมจะเอามันออกมาสู้ยังไงวะนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับนะซึ่งมันจะขี่คองอคงอยู่ด้านหลังซึ่งผมจะทำให้มันตัวเล็กก่อนนะครับนะ
ศูนย์จุดศูนย์ ปึ๊บมันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดยี่สิบ นะครับนะจะเป็นหงอคงตัวจิ๋วนะครับคอยช่วยหงอคงตัวใหญ่อยู่อ่ะซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับตัวจิ๋วๆอย่างนี้นะครับถือกระบองใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านหลังหงอคงนะครับนะและความสามารถของพี่แกนะครับผมจะให้แกนี่บิงไปด้านหลังนะครับนะแล้วก็คอยช่วยแยกร่างให้หงอคงเป็นเหมือนกระบองร่องหุ่นที่คอยตีให้หงอคงนะครับนะเออนี่แหละก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเหมือนตัวแยกร่างที่หงอคงแยกร่างออกมาเป็นตัวเล็กที่คอยตีให้มันนะครับนะเอออ่ะนี่มาขี่หลังหงอคงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะแต่มันมี <laughs> กระบองติดอยู่ด้านหน้าว่ะนะครับเอาไงดีวะท่านผู้ชม <laughs> คิดว่าไงดีคือมันไม่ค่อยสวยแต่มันจะโคตรโหดนะครับนะก็คือมันจะมีแยกร่างหลายร่างมากบูดีเนี่ยเออฉันเรียกตัวมินิออกมาสู้แล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหชิบหายกูบอกเลยชิบหายดูกระบอง <laughs> กระบองเดินเล่นนะครับนะแม่งโคตรโหดนี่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 ออกไปกินซะโอ้ดูดิ <laughs> เออพวกเราคือท่านหงอคงเรียกเรามา <laughs> ตัวแยกร่างท่านหงอคงดูดิ <laughs> โคตรปั่นนะครับนะเออท่านผู้ชมชอบไหมเจ้าไหมนะครับมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่มันโคตรปั่นเลยว่ะ อ่ะผมรู้แล้วผมว่าไม่จำเป็นจะต้องเอากระบองได้นะครับนะผมคิดว่ากระบองเนี่ยให้ตัวหลักมันแยกร่างเอาละกันนะครับนะส่วนไอตัวเอ่อมินิแยกร่างตัวเล็กออกมาเนี่ยผมว่าไม่ต้องเอากระบองหรอกเพื่อความสวยงามอ่ะเอาละสำหรับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนหงอคงแยกร่างออกมาธรรมดาแต่ผมคิดว่าผมต้องปรับเลือดให้มันน้อยลงกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวมันได้เปรียบมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเป็นประมาณสัก ห้าพัน พอแล้วกันนะครับนะผมคิดว่าขนาดตัวแบบโหดๆยังสู้มันไม่ได้แล้วแหละนะครับนะขนาดแค่ตัวแยกร่างเล็กๆนะครับผมคิดว่าน่าจะสู้มันไม่ได้ว่ะตัวนี้ เอาละครับตอนนี้หงอคงโอ้โหมาแล้วนะครับมาพร้อมกับโอ้โหหงอคงจิ๋วนะครับนะอยู่ด้านหลังแยกร่างไว้เอาไปคุยเล่นนะครับสำหรับหงอคงอ่าเอาละมาดูกันนะครับว่าถ้าเจอกับฝูงใจแอนเยอะขนาดนี้จะเป็นยังไงนะครับหงอคงจัดการมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับนะพร้อมมาตัวแยกร่างกูบอกเลยว่าทั้งวงเนี่ยยังไม่สู้ตัวเล็กมาเลยนะครับของหงอคงนะครับนะยังไม่สู้ตัวแยกร่างไอตัวเล็กของมันเลยดูดิโอ้โหโอ้โหเละบอกเลยว่าเละเละตุ้มเป๊ะนะครับโอ้โหเรียบร้อย แล้วไอ้ตัวเล็กของมันแยกร่างได้ด้วยไงประเด็น <laughs> กูบอกเลยโคตรโหดนะครับเนี่ยเลยแหละเหมาะเป็นเอ่อคิงมังกี้นะครับนะมังกี้คิงนะครับนะราชาแห่งลิงนะครับนะเออ เอาละมาดูกันนะครับว่าท่านนาจากัเอาปิงร่วมมือกันในคราวนี้นะครับคราวที่แล้วแพ้ไปคราวนี้นาจากัเอาปิงบอกเฮ้ยขอแก้มือเว้ยอ่ามาดูกันนะครับมังกี้บอกมึงตายแน่นอนคราวนี้กูเอาไอ้สมุนน้อยกูมาด้วยนี่โอ้โหกูบอกเลยแค่สมุนน้อยก็สู้ยากแล้วนะครับเออ ตาย เรียบร้อยเฮ้ยเจ้านาว่ะ เฮ้ย เจอนาจานะครับนาจาพ่นไฟใส่หน้าตายเลยมึงเจอ อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะตะกี้แม่งดูไม่ทันนะครับเกิดอะไรขึ้นนี่ไอตัวเจียวจัดการมัน เอาปิงนะครับโดนเหมือนว่าจะแพ้มังกี้วะเออตายว่ะนะครับไม่สู้สองตัวนี้ว่ะ นะครับนะสองตัวนี้ร่วมมือกันคือชนะหรอนะครับนะเฮ้ยทำไมรอบแรกมันชนะวะ อ่าแล้วถ้าสมมติเป็นแค่นาจาตัวเดียวนะถ้านาจาตัวเดียวเนี่ยมันจะชนะไม่ได้เลยครับนะถ้าเอาตามแบบเอ่อเนื้อเรื่องจริงๆแบบความเป็นจริงนะครับนะเออมาดูกันนะครับหงอคงบอกอืมสบายนี่แกตายนี่โดนชนไปดีนาจาตรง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  ตรงตรงตรงเรียบร้อยนะครับตายแน่นอนนะครับนะเออดูดิโคตรปั่นนะครับ อ่าแล้วถ้าสมมติเอาปิงตัวเดียวเราจะเป็นยังไงนะครับมาปื๊บมาแล้วเอาปิงมาเออกูไม่มีคู่หูกูนาจากูตายดีนะครับนะรออะไร แอะเรียบร้อยนะครับอ๋อแต่ถ้าสมมติสองตัวมันร่วมมือกันนะครับจะกลายเป็นพลังเหมือนเออไข่มุกเทพนะครับรวมกันเป็นแบบโคตรโหดมหาลัยนะครับนะแต่ก็แล้วนะนะครับก็สู้ไม่ได้อยู่ดีว่ะนะครับนะถ้ามาสู้กันเดียวๆกับหงอคงนะครับ
เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนารูโตะนารูโตะบอกฮึมฉันน่ะนินจาแยกร่างได้
ส่วนหงอคงบอกกูก็แยกร่างได้คือกันแยกเยอะดีกว่าพวกมึงอีก
เอาละมาดูกันนะครับว่าศึกนี้ใครจะแยกร่างได้เยอะกว่ากันไปดูกันเลยฟึบมาแล้วแต่ผมคิดว่านารูโตะน่าจะแยกร่างได้เยอะกว่าโอ้โห เอาละเว้ย
มีมินิด้วยมินิมังกี้ตัวกูยืนหยัดนี่โอ้โหพยายามจะตีหลังนะครับนี่นะครับมินิมังกี้นะครับคอยตีช่วยอยู่ด้านหลังนะครับหงอคงนี่นี่นี่เอาเว้ยเอาอะไรจะปับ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 เอาดิเอาดิเอาพวกเราจัดการมันไม่ได้เลยไอ้หงอคงมันเร็วเกินไปแล้วมันก็เก่งด้วยแยกร่างได้เยอะด้วยโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหนะครับนะนารูโตะพยายามจะหาทางแก้นะครับนะใช้พลังที่มีอยู่แยกร่างนะครับหลอกหงอคงแต่หงอคงบอกเฮ้อ
อย่ามาแยกร่างหลอกฉันเลยเพราะฉันก็เป็นเหมือนกันสายนี้โอ้โห
เละเละคอมกูพังแน่นอนอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนะมันจะปล่อยมาเยอะขึ้นเฮ้ยนารูโตะรู้สึกว่าจะเยอะกว่าว่ะตัวแยกร่างออกมาเยอะกว่าว่ะเออซึ่งตอนนี้ Sun Wukong กูเอาเป็นไงวะอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนมันสู้กันอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนโอ้โหเพียบเลยตรงนี้
เอาละเว้ยเออเออสู้กันบนน้ำสู้กันบนน้ำสู้กันบนน้ำใครเป็นใครกูไม่รู้เออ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 
เรียบร้อยนะครับนะ หงอคงกูชนะว่ะเอาดินะครับแต่หงอคงกูอยู่ไหนเนี่ยสภาพหงอคงกูอยู่ไหนนะครับนะ เออ อ๋อให้ตัวมินิจัดนะครับนะอ๋อตัวมินิอยู่นี่นะครับเพิ่งไต่เพิ่งไต่ปิวไปนะครับตัวจริงนะครับโอ้โหนารูโตะตายเรียบร้อยนะฮะเออ
เอาละครับต่อมาเป็นตระกูลไททันบ้างนะครับดูซิว่าโอ้โหรีวายมิคาสะเอเรนนะครับมามาดูกันจะสู้หงอคงได้หรือเปล่ามาแล้ว
ปะจับปับปับปะจับปับปับปับ โอ้โห โอ้โห ตายนะครับนะไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วนะครับแอะโอ้โหนะครับยังไม่ได้ปล่อยธนูนะครับก็ตายแล้วนะฮะ
เอาละถึงเวลาที่แกจะต้องเจอกับฉันแล้วแหละฉันคือแอลบุรุษไปรษณีย์เฮ้ยไม่ใช่ฉันคือผู้เขียนเดธโน้ตสมุดจดความตายเฮ้อแกชื่อหงอคงใช่ไหมเตรียมตัวตายได้เลยฟึบมาแล้วนะครับนะฟึบ
หงอคงว่าไม่ได้หลังแอลจะ เขียนชื่อทันไหมมาแล้วโอ้ยนะครับนะปล่อยแค่ตัวมินิไปแอลก็ตายแล้วแอะเรียบร้อยนะครับ <laughs> บลอดนะครับนะ เอ้ยพวกเราทุกคนจัดการมันมันคือมังกี้ปลอม
ฮึว่าฉันมังกี้ปลอมพวกแกมีเยอะมากกว่าฉันสิฉันมีแค่ตัวเดียวบนโลกเว้ย
โอ้โหมาแล้วครับมังกี้บอกเอ้ยมัน warp ได้ด้วยทำไมเรา warp ไม่ได้เหมือนมันวะเออ เฮ้ยแกคิดว่าแก warp ได้คนเดียวหรือไงเออเรา warp ไม่ได้นะครับหัวหน้าเอากูลืมไปนะครับกูไม่น่าโชว์โมเลย โอ้โหเละนะครับฝูงมังกี้ไม่มีทางรอดทางวาชาก็เละไปหมดนี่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 พวกเราจับตัวมันไม่ได้เลยนะครับนะแยกร่างได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ตายอย่างรวดเร็ว
ฮึมโหดขนาดไหนก็ต้องเจอฉันถ้าแกยังไม่ผ่านฉันก็แสดงว่าแกไม่โหดจริงเอาแหละมาดูกันครับ
มังกี้มาแล้วปื้มป้างปุ้งปุ้งโอ้โหใช้พลังแล้วนะครับแอะเออคือเอายังไงเออ
เอาเลยนี่โอ้
โหชนดอกเดียวตายนะครับเรียบร้อยนะครับนะโดนทิ่มแทงอีกต่างหาก โหดแซ่บนะครับโอ้โหมึงยังจะกันได้ด้วยเหรอตอนตายนะครับบ้าบอนะครับนะหงอคงชนะได้อย่างชิวๆแสดงว่า unit ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นขั้นเทพแล้วนะครับนะสำหรับหงอคง เอาละต่อมาเจอซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาบอก
โอ้แกตายโอ้โหมันมาด้านหลังเราได้ไงวะ
เอาจะไปนี่ชนไปดินะครับนะสู้ไม่ได้นะครับโดนเตะกลับมาแล้วครับสามตัวตายเลยเรียบร้อย <laughs> หงอคงโคตรเก่ง
เอาละต่อมาต้องมาเจอกับไททันซึ่งโหมีหัวหน้านำทัพก็คือไททันเริงนะครับเอาละไททันยิงไททันเกาะมาแล้วเว้ยลุยมาแล้วโอ้โห
หงอคงบอกโอ้ยเตะมันหมาเลยเอ้ยสบายจริงๆเลยยี่โอ้ตพวกไททันนางงอพวกนี้มันสู้ฉันไม่ได้หรอกเออเอาตัวเล็กๆของฉันมาสู้ก็ตายหมดแล้วนะครับนะผมบอกเลยว่าแค่ตัวมินิของหงอคงก็ชนะได้ทั้งกองทัพเออกองกองกองทัพของไททันหมดแล้วอะนะครับนะขอโทษทีติดอ่างหน่อยนะครับเพิ่งตื่นมา cast นะครับ เอาละพวกเราชาวประมงจับมันถ้าเราจับมันได้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละยิงเข้าไปเฮ้ยจะโอ้โหชิบหายเอาละมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหยิงใส่พวกกันเองนั่นไงชิบหายนะครับยิงใส่ไอ้จอร์ดนะครับเออโอ้โหโอ้โดนแล้วโอ้โหโดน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 
โอ้โหโดนอ้อมวงโคตรเท่นะครับตะกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับแม่งเท่จริงนะครับนะโอ้โห เอาล่ะต่อมาต้องมาเจอกับราชามังกรสเรนไอ้ข่อยนะครับนะเฮ้ยแกตาย เฮ้ยมันวิ่งมาด้านหลังได้ไงวะเออจับจับบอก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยมีลุ้นเว้ยราชามังกรแอะ ตายตายง่ายด้วยนะครับเฮ้ยมึงชนะสัตว์เลี้ยงไอ้ข่อยได้เหรอวะเฮ้ยราชามังกรกูตายโคตรง่ายเลยนะครับเรียบร้อยเดสมอลเล่ อ่ะเอาละกูเรียกเราซูเปอร์ฮีโร่มาเวลแม่งมาให้หมดเลยมามาดูซิมึงจะสู้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยแหว่งแม่งนะครับนะเหมือนมันจะบิงมาตรงนี้เลยว่ะนะครับนะปั๊บโอ้โหวามาแล้วยังไม่รู้ตัวนะครับนะเดดพูลกูบอก
กูยิงอยู่เว้ยไม่รู้เว้ยอาจจะจะโอ้โหเรียบร้อยเละโอ้โหโดนชนหมดแล้ว
โอ้โหนะครับนะ โอ้โหแบล็คแพนเตอร์กูกำลังจะโดดเข้าไปโดนเสียบนะครับ
เออพวกเราสู้มันไม่ได้ดูเดดพูลนะครับเดดพูลโดนเสียบ
ไปกูบอกกูไม่ตายหรอกนะครับโหขนาดไหนกูก็ไม่ตายนี่ชนไปดิชนไปดิแต่เดดพูลน่าจะเป็นตัวเดียวที่เหลือรอดนะครับนะผมว่านะตอนนี้โดนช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 นโอ้โหมังกี้นะครับใส่แหลก
โอ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ตายวะ
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ตายทุกคนเฮ้ยมันไม่ตายวะเดดพูลแหมก็กูไม่ตายไงกูเป็นอมตะรู้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่รู้นะกูเดินเล่นดีกว่าถึงกูจะชนะมึงไม่ได้แต่กูก็ไม่ตายนะครับ อ่ะงั้นลองเจอคุดนะครับพญานกพิราบนะครับนะเออกูพูดไปเรื่อยนะครับนะพูดซะเสียชื่อคุดเลยนะครับเอออ่ะอ่ะเอาดิเอาอุ้ย โดนว่ะครับ โดนอะไรวะใครตายวะเนี่ยตกลงใครตายเอ้าตะกี้ คุดแพ้นี่หว่านะครับนะเรสมันเป็นของฝั่งเอ้านะครับมังกี้ครับนี่นี่อ่าไอ้ใหม่อีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่งไม่ล่าตายว่ะครับแอะ แม่งเอ้ยโหดเกินนะครับนะโอ้โหดูตัวนั้นแม่งกระเด็นไปนู่นเลยขนาดลุมสามตัวนะครับคุดยังไม่สู้อ่ะ
ฮึมงั้นแกต้องเจอกับอาชัดชาติแล้วเหรอ
ว้าอาชัดชาติบอกกูได้ยืนแป๊บเดียวเองไอสัตว์โอ้โหโดนคอมโบนะครับได้ยืนแป๊บเดียวตายนะครับอาชัดชาติถึงกับล้มกันเลยทีเดียวนะฮะ ยืนไม่ได้ว่ะนะครับตัวนี้โหดมากนะครับสำหรับมังกี้เนี่ยเฮ้งั้นแกต้องเจอกับหนุมานเจ๊ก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 ลิงเหมือนกันลิงเหมือนกันแต่ฉันเป็นลิงเผือกโอ้โหโดนทีมไปแล้วนะครับหนุมานนะครับโอ้ยหนุมานแข็งอยู่นะแข็งอยู่นะแต่ก็โดนหงอคงจัดฝ่ายอยู่ฝ่ายเดียวนะครับโอ้โหแยกร่างมาครับหนุมานบอกกูแยกร่างให้กันเอาดิเอาดิเอาดินะครับนะลิงขาวกับลิงแดงมาเจอกันแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับอุ้ย ตายนะครับนะหนุมานยังไม่สู้หงอคงเลยนะครับนะแพ้ว่ะตัวละครไทยเราแพ้เขาว่ะนะครับนะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆนะครับหนุมานกับหงอคงใครเก่งกว่ากันนะครับนะเออครับ อ่าเอาละต่อมานนทกนะครับแม่งหรือว่าขุนช้างนะครับแม่งเหมือนขุนช้างชิบหายเลยครับต้องมาเจอกับ
นี่โอ้หงอคง
โอ้ย skin ใหม่นะครับโคตรเท่เลยนะครับนะฟิวโอ้โหนะครับเอาเริ่มชนไปโอ้ โดนชนหน้าสะพานโค้ง ตัว กูยังไม่ได้ชี้นิ้วเลยนะครับนนทกบอก โอ้มันเอามันเอาตัวมินิไงมินิเร็วตัวตัวเอ่อไอหงอคงร่างเล็กนะครับนะที่แยกร่างออกมาเป็นร่างเล็กนะครับเร็วกว่ามันไงมันเลยเอาไปพุ่งชนนะครับเหมือนเป็นเหมือนอาวุธเลยดูดิเอาเฮ้อ เรียบร้อยนะครับดูดิแล้วชุดโคตรเท่อะดูดิ โคตรร้ายกาจอะ
เอาละผมว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเจอกับพี่โตแล้วแล้วล่ะพี่โตบอกแอซีมันสมาตันตาดาต้องมาเจอกับโอ้โหงอคง skin ใหม่โคตรเท่เลยนะครับนะฟิวมาแล้วส่งตัวมินิไปต่อยก่อนนะครับนะ
ซึ่งตัวมินิก็ยังต่อยพี่โตไม่โดนนะครับแล้วก็โดนนะครับนะโอ้พี่โตยังไม่สู้เลยอ่ะมันเก่งมากอ่ะมันเก่งเกินอ่ะนะครับหงอคงนะครับนะผมว่ามันต้องเจอกับตัว secret ของผมแล้วแหละนะครับนะต้องเจอกับเจ้าข่อยแล้วแหละนะครับนะ อ่ะเอาละก่อนจบหงอคงก็บอกไอ้แม่งกากจริงเลยเว้ยเกม TABS มีแค่นี้เหรอเว้ยโหไม่น่ามาโลกนี้เลยว่ามีแต่คนกาก
ซึ่งแกก็ต้องเจอกับตัวนี้ก่อนถ้าแกยังไม่เจอกับฉันก็อย่าพูดมากไอ้เบื้อก
เฮ้ยแกว่าใครเบื้อกฉันคือลิงที่โหดที่สุดในเกมแล้วฉันชนะทุกคนเลยเท่าที่ผ่านมาตะกี้นะ
นั่นก็หมายความว่าแกยังไม่เจอฉันสินะเจ้าลิงจ๋อ
เฮ้ยแม่งเอ้ยจะตายหยุดจะปะเฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วครับนั่นก็แค่พวกลิงโง่ๆที่ได้พลังมาก็แค่นั้นเองนี่เออต้องสั่งสอนเรียบร้อยนะครับตายนะครับนะ
แอะนะครับสู้ไม่ได้จริงๆอะหงอคง เจอเทพข่อยกูจัดการนะครับ เรียบร้อยนะครับนะ
เทพข่อยบอกฉันจะสอนแกนี่ แกต้องฟังไว้นะว่าบนท้องฟ้าเนี่ย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยตกใจหมดนะครับนะเออโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละนะครับสำหรับเอ่อการเล่นสู้กับมังกี้นะครับนะซึ่งก็ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับเทพข่อยนี่ไม่ได้ออกมาบ่อยๆนะครับมันจะออกมาเฉพาะตัวที่โหดเกินจะต้านทานนะครับนะก็อย่างเช่นมังกี้นะมังกี้มันชนะมาทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับนะเออมันต้องมาเจอกับเทพข่อยนะครับนะเพื่อ เอ่อปิดผนึกนะครับความโหดมันว่ามันยังเป็นที่สองอยู่ตลอดนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะเออโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย